เราเอาใครดีครับพี่หมอน อยากได้ของรักของห่วงของใครต่อจากน้องเจมส์บ้างครับ ใครนะครับ Kacha จัดไป อ่ะ Kacha ครับเอาของรักของห่วงมาหน่อยครับน้อง Kacha เอ๊ะพี่หมอนครับ พี่หมอน ผมดูน้อง Kacha อุ้มหมีเนี่ย เหมือนเคยอุ้มลูกเลยหรือเปล่าเนี่ย Kacha ครับ ช่วย confirm หน่อยครับว่ายังไม่มีลูก ถ้าอุ้มเหมือนเลยนะครับมีอุ้มเข้าข้างเอวด้วย <laughs> อ่ะเราเชิญพี่หมอนครับใช้วงล้อหลักที่3และหลักที่4นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับประจำวันที่ <laughs> แซวเล่นนะครับ ตัวอักษรขึ้นต้นด้วยตัว Z นะครับ และตามด้วยตัว F เลขที่ออกคือเลข
62
62นะครับ ZF 62ไฟช่วย follow จับหน่อยนะครับ ZF 62นะครับอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับขอดูมือหน่อยครับ อยู่ตรงไหนครับ ทีม Security ช่วยดูหน่อยนะครับมาลงมาข้างล่างเลยครับลงมาเลยครับ เราจะไม่ให้ศิลปินลงไปแล้วนะครับเรากลัวถูกทำร้าย ด้วยการกอดนะครับ น้อง Kacha ระวังเนื้อระวังตัวนะครับไม่ต้องลงไปนะครับ ผมจะนับ1 ถึง 5นะครับถ้าเกิดยังไม่ลงมาผมถือว่าสละสิทธิ์นะครับ1ช่วยกันนับเลยครับ2 3 4อ๋อพอแล้วครับไม่ต้องนับแล้วครับ ตัวไหนเดียวนะครับอย่าไปทำร้ายจิตใจกันเลยนะครับ <laughs> โอ้เหนื่อยอ่ะพี่ Kacha ช่วยหน่อยครับพี่ Kacha เดี๋ยวครับพี่ Kacha อุ้มด้วยครับอุ้มต้องอุ้มด้วยครับพี่ Kacha
อุ้มยังไงครับมือนึงอุ้มหมีมือนึงอุ้มเด็กใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ถือหมีไว้ให้ก่อนพี่ถือหมีไว้ให้ก่อนแล้ว Kacha ก็อุ้มน้องเหมือนอุ้มหมีครับ นะครับ เราจะได้มีภาพข่าว
ตายแล้วพี่ผมไม่เคย
พร้อมไหมครับ เห็นไหมครับน้องเขาเป็นด้วยนะครับเขาเอาขาล็อกด้วยเห็นไหมครับ พี่หมอนครับน้องเขาเอาขาล็อกเลยครับทีนี้ตุ๊กตาขอบคุณนะคะน้องบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะเอายังเหรอเอายัง น้องด่าแล้วไอ้หนวดนี่เรื่องมากจังเลย โอเคเอาปรบมือให้กับน้อง Kacha ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ อ่ะผ่านไปแล้วครับเจมส์กับ Kacha เอาใครต่อไปดีครับ